ดีมากเรามาเจอคุณอนันต์นะคะ
ครับ
ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตค่ะเชิญเลยค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรนะคะ
พระพุทธชินราช
ค่ะ
จำลองจากพิษณุโลก
ค่ะ นี่นะคะ
เสด็จพ่อรอห้าเสด็จไปเททองหล่อที่วัดพระศรีมหาธาตุ
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลก หล่อครั้งแรกก็ไม่สวยสดงดงาม
อืม ค่ะ
พระองค์ก็เลยหล่อครั้งที่สอง
พระองค์หล่อเองเหรอคะ
ใช่เสด็จไปหล่อเองที่จังหวัดพิษณุโลก
โอ้ อืม
ครั้งที่สองท่านก็เลยจุดธูปบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
มาช่วยแบบหล่อ ก็เลยสำเร็จเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ หน้าตัก
ค่ะ
ห้าจุดหก เมตร
โอ้
สูง ห้าเมตรครับ
โฮ ค่ะ อืม
ซ้ายมือเป็นรูปของเสด็จพ่อรอห้า
ตรงนี้นะคะ
ตอนสมัยบวชเป็นพระครับ
นี่นะคะ
แล้วก็ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสวรรคต ท่านก็สั่งให้พระลง